หลังคาลงบ้านพี่เปา เนี่ยนะครับแดดมาก ปิดถนนเลยครับ เพราะหลังคาลง เมทัลชีท ปีกด้านข้างนี้ 50,000 พูดเหรอ เนี่ย อ๋อเอาลงด้านนี้ โอ้แดด นี่ครับ โอ้แดดครับไม่ไหวครับ ไม่ได้เอาร่มมาครับ ร้อน นี่ครับ โอ้ หลังคานี้หนา หนาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถามพ่อ ว่าคนเหยียบได้เลยครับไม่ยุบ มันไม่เหมือนสมัยสังกะสี <laughs> นะครับหาที่หลบร่มกันครับ ร้อนครับ หาร่มก่อนครับ นู่นนะ ขายาวมาก ครับ ช่างเหยียบสังกะสีได้เลยหนามากดูครับดูตาม
ต่อยใหม่ลงง่ายๆ ย่านเตาลงเหยียบ
อันนี้เอาทั่งทิ้งไว้ดูการ์ตูนในห้องแอร์ ต้องแวะมาดูวันหนึ่ง มาดู 1-2 รอบ รอบเย็นนี่คือรอบสุดท้าย ต้องมาคุมงานมาดูงาน ไม่ได้คุมเท่าไหร่หรอกค่ะ มาดู งานอัปเดตถึงไหนแล้ว ตอนเที่ยงตรงนะคะ ช่างยังไม่ได้กินข้าวเลย โอ้ ไม่น่าครับ เขาบอกเดิน เหยียบได้ ไม่มีสุด นี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ